สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่ป้อ เพิ่นมีโชคถึงสามงวดซ้อนนะครับ ถืกถึงลอตเตอรี่ ถืกถึงรัฐบาลนะครับ งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นได้สามตัวพี่น้อง เพิ่นได้ตัวใด เฮาลองไปติดตามเลขแม่ป้อกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ป้อครับ เอาเฮ็ดหยังเด้อเนี่ย นั่งจดเลข
จ้า นั่ง
โอ้ นะครับ หาเลขหาเบอร์เนาะ
คนก็จะ
พอดีหมอรวยฝันเกี่ยวยายนะครับ ก็เลยมาตามว่าอายุยายเท่าใด พอดีเอื้อยเราฟังว่าเราถืกสามงวดซ้อนแล้ว ก็เลยมาตามให้หาได้อีกงวดนี้เนาะ เพิ่นดวงกำลังขึ้น
บ่ค่อยถืกความฝันเจ้าของดอก เพราะว่าบ่ค่อยฝัน
บ่ค่อยฝันเลย
บ่ มีแต่เบิ่งนำเพิ่น
งวดว่าหั้นถืกนำหยังงวดว่าหั้นน่ะ
ถืกนำหลวงปู่ศิลา
โอ้ ถือว่าหลวงปู่ศิลาขี่รถบ่
แม่น
ไปโรงพยาบาลขอนแก่นบ่
แม่น เพิ่นให้ 85 ได้เขียนไว้
ก็เลยถืก
งวดก่อนนั่นคืออัน เขาว่างูอิหยังเกาะ เขาว่างูอันกินหางเจ้าของ เขาว่างูกินหางเจ้าของมันสองตัว ก็เลยคือตีเอาเป็น 70 เลขมันดันมาออกกัน
27 เด้
บ่
อันใดงวดนั้น
อันเยซื้อลอตเตอรี่งวดอัน
อ๋อ
ที่อัน 16 งวดก่อนพุ่น มันปันมาออกกัน มันมาออกกัน 760 แทนที่มันสิออกกันนั่น
โอ้ แทนที่ออก 70 เจ้า
เออ แทนที่มันสิออก 70 มันก็ดันออก 60 งวดนั้นเจ็ด อันนั้นแม่เลข อันนั้นมันแม่เลข อันนั้น
สามตัว
หน้าหลังแม่
เออ สามตัวท้าย สามตัวหน้า
เออ สามตัวท้าย
เจ้าก็เลยบ่ได้
ก็บ่ได้ ได้ตั้งแต่อันนั้น
ค่าน้ำมันไม่มีแหลมเด้อ 20 บาท
635 ติ
เอกชนบ่
เออ
ถือเอกชน
ที่ได้เลขท้ายมันน่ะ
คือว่ามันถือของลอตเตอรี่
เออ ถือลอตเตอรี่นั่นแหละ ถือสองเทื่อแล้วลอตเตอรี่นั่น
ของไอ้สามงวดซ้อนเนี่ย ทั้งลอตเตอรี่ทั้งเอกชน
งวดอันที่มันออกอัน นี่หยังเกาะอัน พ่อใหญ่นั่นพ่อจ่าย 573 เด้ 537 ยายซื้อนั่น เดี๋ยวเพิ่นได้ถือสองตัว เพิ่นเลขสามตัว เพิ่นไปเอาอัน สาม นี่หยัง สาม สาม
ว่าไงก็ถืกอยู่เนาะ ว่าไงก็ถืกสามงวดซ้อนแล้วเนาะ ถืกลอตเตอรี่ ถืกเรื่องเงินเอกชนนะครับ
เออ ถืกคือหวยใต้ดินนี่แหละ พ่อใหญ่เห็นพังเพิ่น เพิ่นพอใจ เย้เย้ว่าเอา
ครับ
นั่นเพิ่น เพิ่นบ่เอา เพิ่น โอ้ย เขาพาซื้อตั้งแต่อัน 573 นี่ล่ะ เพิ่นน่ะ เขียนบ่เขียน 573 ให้ดี บัดโตยายบอกเพิ่นบ่เขียนให้
คือเลยบ่ได้
อ๋อ เลยบ่ได้เลขสามตัว เลยได้เลขสอง
คือว่าอั่น เอาไปขึ้นเงินนั่น ไปขึ้นเงินลอตเตอรี่ กลับมายางรั่ว
เออ เพราะว่าตอนสิไปเอาดิ
เด้
เออ ตอนสิไปเอาเงินน่ะ ยางรั่ว ลงมออันนี่อยู่อัน
มอเนี่ยทำเมกน่ะ
เออ อยู่อันหม่องอัน
หม่องใด มอใด
สหกรณ์นี่นะ
อ๋อ มอสหกรณ์นั่นล่ะ เออ มอ
มอสหกรณ์ลงไปนะ นี่ได้จังหัว เอา มาให้โชคกูอีกตัวนี่วะ แต่ว่าท่านได้ไปเอาอยู่
โอ้
เพิ่นหวังว่า
ไปสิหาลอตเตอรี่เอาอีกเด้อ เอาทะเบียนรถตัวใดเลย
รถ 714
714 เจ้าสิซื้อตัวนี้เด้องวดนี้ มื้อนั้นว่าไง มื้อนั้นเขาไปขึ้นเงินลอตเตอรี่เนาะ ยางกับมาหัวก็เลยว่าสิซื้อตัวนี้งวดนี้ บ่ฝันเลย มีแต่ตัวมักตัวเดียวเนี่ย เลขรถเนี่ยเนาะ
ฆ่าตายแต่คัน มันบ่ได้ฝันหยังดอก ยังฮ้อนยังคัน
นะครับ ตัวนี้เพิ่นได้เพิ่นก็บ่ฝันดอก เพิ่นว่าเพิ่นก็ได้นำจั่งซี้ล่ะ เบิ่งนำ
ได้แต่นำจั่งซี้ล่ะ
เออ เบิ่งนำหลวงปู่ศิลาแน่ เบิ่งอันนี้แน่
หม่องใดเพิ่นเคยเป็นตาได้นำเพิ่น เฮาก็เสี่ยงดวงเอา
มาเสี่ยงโชคเสี่ยงฝันซี้เนาะ
บ่ซื้อหลาย
ครับ
ซื้อด้ามใบ ไป โอ้ งวดนั้นก็ไปซื้อใบเดียว อยู่หน้าอัน ธ.ก.ส.
แต่ว่า
ไปงวดนั้นก็ไปเอาเงินน่ะ ไปเอาเงินเลยไปบายนำเขา เขาเลยว่า แม่ เอาสองใบได้จังสิได้ เอามาปันกันกับผู้ขายนะ แม่บ่มีเงิน แม่เอาใบเดียว เขาก็เลยเอาใบหนึ่ง
เขาก็ถือ
แม่ก็เลยเอาใบหนึ่ง เขาก็ถือคือกันเพราะว่ามันเป็นคู่อยู่แล้ว
ว่าซั่น แม่นแม่นแม่น
เออ
เอาวันนี้เฮาเสี่ยงเลขรถเฮาคันใด รถ
รถคันแดงคันใหม่พ่อใหญ่อ่างขี่
โอ้ เขาสิเป็นงานแล้วเนาะ เอาพี่น้องเพิ่นว่าสิตามทะเบียนรถเด้องวดนี้ เดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้นะครับ
เสียง
เอาเป็นว่าแม่ป้อเพิ่นให้เด้อนะครับ เลขทะเบียนรถที่เพิ่นไปเอาเงินลอตเตอรี่เนาะ ฮั่วเพิ่นว่าสงสัยเขาให้โชคต่อระหว่างสิเนาะ สิหาซื้อลอตเตอรี่ เลยได้มาแบ่งปันเด้อนะครับ เป็นเลขทะเบียนรถฮั่วเพิ่นเนาะครับ 714 เด้อนะครับ ก็ตัด 71 14 แล้วก็ 74 ตัวเพิ่นมักก็คือ 14 กับ 74 เด้อนะครับ สำหรับแม่ป้อถืกเลขมาแล้วสามงวดซ้อนนะครับ เลขก็บ่แม่นความฝันดอกนะครับ เพิ่นก็ดวงเพิ่นกำลังขึ้นเนาะ คนดวงขึ้นนี่เฮ็ดได้ก็ถืกเด้อนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับฝันเด้อนะครับ เพิ่นไปขึ้นเงินยางฮั่วเพิ่นว่า ก็ใช่โชคอีกเด้อว่าซั่น เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ มื้อนี้เพิ่นว่าจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ 714 ตัวเพิ่นมักนะครับ ตัดให้ 17 14 74 นี่แหละพี่น้อง ตัวมัก 14 กับ 74 นี่แหละนะครับ ก็ให้ลองเบิ่งสำหรับผู้มักนำเนาะ
แม่น
โชคมันๆ นะครับ สำหรับแม่ป้อสามงวดซ้อนแล้วนะครับ ถือว่าเพิ่นดวงกำลังมา ดวงเพิ่นขึ้นแล้วนะครับ คนบ่มีดวงนี่ถือลอตเตอรี่ยากเด้
แม่น
ดวงกำลังมาแต่ว่าปีนี้ดวงมาแล้ว เจ้าก็สิมาลอยน้ำเรืออยู่ดวงเจ้ากำลังขึ้น แต่ว่าบ่ฝันเลยเด้อ
ลูกเขยก็ถือสองใบ
เจ้
85
ลูกสาวกับลูกเขยนี่ก็ถือดวงกำลังมากัน ดวงขึ้นเพิ่นเฮียนตัวนี่
ที่หยังก่อน ฮานอยมันก็ถือ 63
แต่ว่าดวงเขากำลังมาเนาะ
ได้
มาเทิง
3,000
มาฮอดลูกเขยอีก เขาโทรมาบอกว่าเขาได้ตัวใดมาเนี่ย
บ่ได้บอกกันเด้นี่ว่ากันซื้อเลขนี่
เด้ โอ้ มาไฟมามัน
เออ
คือไฟคือมันเนาะ
แต่ว่าถ้าบอกมันก็บ่ค่อยถืกแน่
เด้
เอาเสี่ยง
อักไปอักมันตัวนี่
เจ้บ่ค่อยซื้อเลขเด้อ
เด้
เออ บ่อีหลีบัดนี้เลยมาเบิ่งนำมันยูทูบนี่แล้วเขาก็ว่าดวง วันพุธปีมะโรง 07 นี่ มันสิมีดวงขึ้นมานี่ในปี 68 ก็เลยเสี่ยงเบิ่ง เสี่ยงดวงเจ้าของเบิ่ง เทื่อละ 100 นี่ล่ะ บ่ซื้อหลาย
เออ
เสี่ยงเบิ่งมันก็ถืกมา
ก็ถืกมาเนาะ สามงวดซ้อนเทิงลอตเตอรี่เด้อนะครับ เทิงเอกชน งวดนี้เพิ่นว่า
โอ้ย คันแม่นพ่อใหญ่อันนั้น บ้านเขามาเจียวลงให้เลขสามตัวเด้อ ได้เงินหลาย
ได้อีก ได้เงินสามตัวอีกแล้วเด้
เออ เลขสามตัวก็ได้ เพิ่นบ่เอาให้ เพิ่นเอาให้สองตัว ก็เลยได้เงิน 1,000 กว่าบาท
โอ้ ว่าไง ให้เพิ่น
สอง
ให้เพิ่นเขียนให้ที่เขาเลขสามตัว
เออ เฮาบอก เฮาก็ยืนบอกเพิ่นนี่ล่ะ
เออ
เอาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นว่า เขาบ่มักเด้อสาม มันเขามักแต่ห้า เราก็เลยเขียนห้าขึ้นหน้าให้
เออ เป็นห้ายังบัดเนี่ย
โอ้ย
เรื่องบ่ได้ซ้ำ ว่าซั่นก็จะได้มาสามตัวเนาะ
แม่น
เอาเสร็จแล้วพี่น้อง
คนว่าซั่น
เออ <laughs> เอาเสร็จแล้วนะครับเนาะ
คนเพิ่นให้ใส่ซ้ำนี้เงิน เงินคนบ่ให้
เงินเทวดาเนาะ
เออ เงินเทวดา
แต่ว่าเป็นดอกเพิ่นดวงกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยนะครับ งวดนี้เพิ่นว่ามีตัวเดียวเนี่ยตัวมัก
นี่แหละ เลยล่ะสิเบิ่งงวดนี้ล่ะมันสิคือบ่ คันมันคือก็คือว่าดวงเฮาดีอยู่ยังว่า
ครับ
เออ
แต่เที่ยวเนี่ยว่ามื้อไปขึ้นเงินนั่นรถหัว
เออ
เพิ่นไว้ซื้อทะเบียนรถเด้อนะครับ งวดนี้นะครับ ทะเบียนรถเพิ่นก็คือ 714 71 14 74 นะครับ ตัดให้ทะเบียนรถเนี่ยสามตัว 714 นะครับ ตัวเพิ่นมักก็คือ 14 กับ 74 เด้อนะครับ แม่ปอในงวดนี้ก็ลองซื้อนำเพิ่นเบิ่งเด้อนะครับ ดวงเพิ่นกำลังขึ้นกำลังมานะครับ เลขเข้าสามงวดแล้วนะครับ งวดว่าหันในผู้เพิ่น
ถืกลอตเตอรี่สองเที่ยว
เออ ลอตเตอรี่สองเที่ยวเด้
เออ
เขาเจ้าผู้
บ่ เกิดเป็นคนมาบ่เคยถืกจัก
เที่ยว ไม่ดวงบ่ขึ้นดีบ่ได้เด้อลอตเตอรี่นะครับ
ลอตเตอรี่เนี่ย จั่งใดจั่งไปถืก ว่าโอ้ยดีใจเลย
ครับ
แล้วก็ไปสิงเบิ่ง สิงเบิ่งอันใบลอตเตอรี่ให้นะ เออ มันทันเลขบ่ทันได้ออกแม่แม่ซั่น บัดนี้เขาก็บ่เบิ่งให้ มื้อที่สองมา เลยมาเคลียร์เคลียร์ บัดมันเลยตกไปถืกหม่องล็อกเลข เลขมันบ่ เอ้า เบิ่งกันนะ กูแล่นไปเอาอันใบลอตเตอรี่กูมาเบิ่งกันนะ
มาตรวจ
มาเบิ่ง 635 เอ้า มันคือเลขกูแท้ว่าอยู่ในโทรศัพท์นี่ซั่น เตี้ยก็สิไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานวัน เตี้ย เตี้ย เย่ถืกบ่นี่ซั่น เตี้ยเลยเบิ่งให้ ว้าย แม่นอีหลีเย่ซั่น อันเลขข้างหน้านี่ก็แม่นนั่น เอาอัน 7 มาใส่ข้างหน้า แล้วเอา 6 เอา 0 ใส่ เจ้าถืกสองอย่างเลยว่าซั่น มันแต้มเดียวน้องสีแดงเตี้ย
ครับ
เออ
ก็เลยถืก
กูก็มัก 70 ไว้นะ กูว่ามันมัก 60 ซั่น
ถืกหน้าถืกท้ายก็
ถืกข้างหน้า
ถืกข้างหน้าเนาะ
เออ
นะครับ ถือว่า
อันตัวท้ายมันก็สิถืก คันนั้นเฮาอัน
ให้ได้
เอาอัน
สลับเลขไปเด้อ
เออ จันเฮาเอา 7 อัน 760 นะ เฮาคือเฮาถืกอีกอันนี้ก็ได้
เอานะครับ สำหรับแม่ป้อเพิ่นกำลังดวงขึ้นเด้อนะครับ วันนี้เพิ่นสิตามทะเบียนรถนั่นแหละ เอาโชคให้มานะแม่ป้อในวันนี้เด้อครับ สวัสดีครับ